ในส่วนของพี่นะคะเมื่อวานนี้ไปซ้อมละครเวทีนะคะสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะคือจะต้องบอกว่าใจจริงนะคือไปเอาใจแฟนคลับไบเนสเลยค่ะแล้วก็จริงๆอยากจะเห็นหน้าน้องเพราะได้ข่าวว่าน้องเนสไม่สบายสืบเนื่องมาจากอาการป่วยซึ่งเรื้อรังเจ็บหลังอยู่มาตลอดนะคะก็เนี่ยแหละก็จะได้ดูน้องเนสกับน้องไบรท์จริงๆอยากสัมภาษณ์ทุกคนนะคะแต่ว่าสืบเนื่องมาจากมันไม่อำนวยเขาเขา run through ยาวไปเลยแล้วก็ไม่อยากจะขัดจังหวะพี่เจี๊ยบนะคะวัชราพ่วงกับค่อนข้างหนูนิดนึงค่ะก็เดี๋ยวจะได้ดูสัมภาษณ์ด้วยนะคะประมาณสี่นาทีค่ะแล้วก็จะได้ ดูภาพบรรยากาศด้วยนะคะละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical เริ่มวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนี้นะคะก็เป็นช่วงที่พี่แจ๊กกะลีนได้ทราบข่าวจากที่ออฟฟิศค่ะก็เลยแอบมีน้ำตาซึมนิดนึง <laughs> สัมภาษณ์ไบรท์เนสไปนะคะแล้วก็ปิดท้ายแน่นอนค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปเจอแฟนคลับพี่กันกันมาช่วงดึกเลยนะคะแล้วก็ต้องขอสารภาพนะคะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ติดตามชมละครเวทีเลือดขัตติยาค่ะนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาขอกดเวลาเลยเนาะ
ค่ะนิดหน่อยได้เสมอ
วันนี้ได้มาดูซ้อมคิดถึงไง
ใช่คิดถึงเหมือนกัน
บอกว่าชุดที่เห็นเนี่ยคือเป็นชุดที่อยากให้เหมือน ในละครเวทีเนาะ
ใช่อันนี้ชุดใส่ชุดจริงซ้อมเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่วันนี้ชุดจริงซ้อมเป็นหวัดอ่ะพี่แจ๊ค
ใช่นิดหน่อย
ดูดิทำงานหนักอ่ะ
อ้าว
มีเรื่องร้องไห้นิดหน่อย
ร้องไห้ทำไม
ละดราม่าเราจะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
โอเคค่อยถามแล้วกัน โอเค
ละครเวทีแล้วอี
อ๋อดูละครเวทีแล้วอิน
เอาเหรอ บ้าจริงดูดีขนาดนั้นเลย
ได้ข่าวว่าอ่า comedy นะ
ไม่มันมีฉากดราม่าอยู่
<laughs> อ๋อมีฉากดราม่า
โอ้
ค่ะก็แบบสนุกสนานกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ดูเป็นหนุ่มเจ้าชู้กุ้มกลิ่มมากเลยนะ
อ่า
จริงมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องอะไรเป็นเขาเรียกว่าหนุ่มอะไรนะ
หนุ่มโลกสวยอ่า
คือคิดอะไรพูดอย่างนั้นไม่มีปกปิดไม่มีปิดบัง
ใช่
อืม
ตัวจริงเลย
มูไม่ใกล้นะ ในในบทนี้ก็จะแบบว่ามุกเสี่ยวเยอะหน่อยแต่ของจริงนี่
เยอะกว่านั้นอีก
<laughs> บ้า
น้องเนสล่ะครับ
ค่ะ
พิมเฟิร์นพิม
ก็ พิมพ์
พิม
พินติงริงริง ไม่ใช่นะพี่แจ็คพิมพ์พิมพ์ไม่ก็เป็นก็เป็นสาวน้อยที่แบบว่าอยากเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรสดใสว่าสดใสเหมือนกันแหละแล้วก็เป็นคนที่ตลกหน่อยอ่ะใช่จะแค่ก็ใกล้เคียงอ่ะคิดอะไรก็พูดเหมือนกันแล้วก็จะแบบมาเจอเอาไอ้หนุ่มบ้าคนนี้มาจีบซะงั้นเลยแล้ว
พิมพ์ อืม
คือตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครกล้ามาจีบขนาดนี้ เจอคนนี้เข้าไปเฮ้ยมันกล้าเว้ยมันกล้าเว้ยอะไรก็เลยตกหลุมรักปริงปรัง
นี่เขาเอาชีวิตจริงมาปะเนี่ย
ใช่
มา
โอ้ยไม่เขาอิงจาก บทมา
ถ้าเขาเล่นเป็นพิมพ์จะจีบเปล่า
จีบหมดแหละถ้าผู้กำกับให้จีบ
ตามตามบท
แต่น้องเนสจะเห็นแบบเจ็บหลังนิดนึง
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มันก็กลับมาอีกแล้วอีอีอ่าที่เป็นหมอนรองกระดูกอะค่ะก็คือมันเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแล้วก็นั่งไม่ได้ก็เลยสายต้องใส่ที่บล็อกหลังแล้วก็ต้องขับรถเองเงี้ยค่ะใช่ยิ่งตอนขับรถทรมานมากก็เลยต้องให้พ่อ มาจากขอนแก่นตรงวืบมาเลยเดี๋ยวคืนนี้มารับ
มาดูแลนิดนึง
ใช่ค่ะต้องต้องมีคนขับรถให้เพราะว่าอาทิตย์นี้น่ะมีงานมาละสองงานทั้งถ่ายละครแล้วก็ไป fitting ละครใหม่ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะดูแล
อืม
ก็ได้แต่บอกแหละครับผมเพราะว่า
ผมก็ยุ่ง
ไม่ปกติอ่ะเนสอ่ะ
ผมมายุ่ง
ปกติเนสอ่ะพอตัวเองเหมือนจะหายแล้วแบบก็
ซา
กลับไปเหมือนเดิมกลับไปซ่าเหมือนเดิมไง
ใครบอกไม่ได้ซ่าสักหน่อย
เออ นึกว่าตัวเองหายไงเนี่ยเห็นไหมเป็นอีกแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรแฟนๆก็มาเชียร์กันละกันนะคะวันที่ยี่สิบ
ห้า มกราคมนะคะถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ
หารอบมาดูให้ได้นะครับผมโอ้โหสนุก
ถูกต้อง
เขาเขาซื้อบัตรเองเลย
มาก เนาะจริงเหรอ
ใช่ก็ไงต้องจองกันมาเยอะนะคะเพราะว่าเรื่องนี้รับรองว่าสนุกมากพอพี่แจ็คแค่มาดูรอบนี้คือแบบเรากำลังปัก
ใช่ครับ น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเลยนะคะเพราะว่าร้อนเหงื่อตกใส่ตาแสบตาแล้วไหลออกมาอีกทีนึงเอาไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับจองมากันเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อะไรไม่รู้ทำไมไม่เห็นชุดนี้นี่เราช่างมันเถอะ โอเคแค่นี้จ้ะ ข้างเวทีที่เต้นเหมือนกันเนี่ย
พี่ก็อยู่ข้างเวทีเต้นเหมือนกัน
เฮ้ย
ไหนอะ
พี่เห็นพี่พาเลทแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนพี่ไม่เห็นพิมพ์เลยอะ
นี่
พิมพ์ตัวเตี้ยพี่มองไม่เห็นเลย
ชูอย่างเงี้ย
เฮ้ยพิมพ์พี่เห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปหานะแค่นี้แหละ
กระเป๋าอยู่ข้างในอะ
กระเป๋า ขอโทษนะครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับกระเป๋าผมเองครับโทษนะครับ โทษครับ
พี่พาเลทพี่จะวิ่งหาปอมาทำไมเนี่ย
อ้าวพวกเราเป็นคนเรียกที่บ้านมาไม่ใช่เหรอ หลังอย่างนี้นะ
ต้องเห็นแล้วตามมาข้างในเลย
เหรอ
จะบอกว่าเขาใจดีมากเลยนะให้พี่ทำงานที่โรงเรียนแล้วก็ให้ห้องพักสวยๆ ด้วย
พิมพ์โชคดีนะที่ได้เจ้านายดีแบบเนี้ย
เดี๋ยวพิมพ์เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
เออตามสบายเลย
แหมพี่พาเลทน้องสาวพี่ไม่ได้หน้าตาขี้เหร่ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย พิมไปทำงานที่เฮ้ยไม่ได้ไปทำงานไปทำธุระ ที่สยามสแควร์มา แล้วพิมก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งเขาโดยบังเอิญ
อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย
เพลงอะไรวะไม่รู้จัก
แม้ไม่ใช่คนที่ perfect
บ้าไง
อุ้ยคุณทำอะไรตกหรือเปล่าครับ
เปล่านี่คะ
อ๋อไม่ใช่ของคุณของผมเองนะครับที่ตก หัวใจนะครับ
ถ้าตกก็เก็บสิคะ
ช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมครับ คือ หัวใจอะว่างแต่มือเผอิญไม่ว่าง
ขอโทษทีค่ะ ยังไม่ทันได้เก็บเลยอ่ะ เผลอเหี่ยวซะแล้วอ่ะ
โอ้ โหมีด้วยแม่ พอเลยครับ ไม่น่าล่ะ
เออก็ได้ค่ะ แต่ขอบคุณนะคะพอดี พิมพ์ไม่หิวอะค่ะ
ชื่อพิมพ์แม่ตั้งนานโถ่ น่ารักจังพิมพ์ พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาคนเดียวเหรอครับหรือว่านัดใครไว้
โอ้ยพี่มาคนเดียวค่ะพอดีมาทำธุระแถวนี้เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เอ้าเหรอเออเออแวะแวะหาอะไรกินก่อนไหมครับ
อะไรเธอ จะจากฉันได้ อีกเมื่อไร จะให้พบกัน ตั้ง แต่วัน ฝากรักสลักมัน ก่อนจากกันวันนั้น ฉันยัง จำได้
เธอตื่นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจเศร้ากว่า
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา
ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา
เป็นคำสัญญา
สัญญาสัญญา
ที่ได้มา
อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไปที่ไหนจะไปนั่น รักฉันนั้นฉันไม่หวั่นไหว ความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา สัญญาสัญญา หา อีกเมื่อไรจะได้พบกัน
เอ่อนี่เพื่อนพิมพ์ค่ะ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อนนท์ครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
พี่ชื่อเพลิงนะ
อ๋อพี่เพลิน
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อพี่มาเต้นออกรายการครับ
ไปนนท์ไป
เออไปแล้วเหรอ
เอ้าคุณ นี่ เราเจออีกรอบแล้วนะครับเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะ
แต่ฉันว่าบังเอิญ
เอ้ยพี่แซมครับ
ฮะ
ที่ไหนนะ
นั่นไงล่ะพวกเรา
Speed Dance ครับ
พิมพ์ ไอ้ speed dance นี่แหละที่จะมายึดโรงเรียนของเราอ่ะ ฮะ โอ้ คือไอ้คุณนายสูเสมออะไรนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนะ ว่าแล้วไงยัง พี่นึกอะไรออกล่ะฮะ อะไรเนี่ยคุณ
อ๋อแสงครับ
คุณแสบ ฉันนึกออกแล้วล่ะค่ะว่า Speed Dance เป็นใคร ก็เป็นโรงเรียนสอนเต้นรำสมัยใหม่ที่มีชื่อเสียง
ถูกต้อง
สร้างนักเต้นที่มีความสามารถออกมามากมาย
ถูกที่สุด
เสมออะไรนั่นน่ะจะต้องไม่มายึดโรงเรียนของพ่อฉันฉันนะ
โอยไปให้หวนคืนมา ฟ้า ประทานน้องมาให้พี่ รังเก่านั้นเฝ้าเราอยู่ ใช้ รำพัน ชาตินี้มีกัน รักจำไกลไกล หาดวงใจ โอเคมาถ่ายต่อ น้องเอ๋ยน้องรู้หรือเปล่า ว่าพี่ปวดร้าวระทมขมขื่นแค่ไหน ชิดชวนเชยรักใครใครเอ่ยไม่เคยชิดเชยนำพา
เย็นเดือนดารา ก็ยังมีเจ้าฟ้า รักที่ดีกว่า เพราะฉันรักจากเธอ ดูนะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ดีมากสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูข้างบนว่ามันเป็นยังไง